For the red team!
หัวแดน ขวาเท่านี้ ระวังขวาเข้า
กลาง สวยตามมา
ดึงมาดึงมาหาพี่ ตายเลยพี่
ตามมา
ดึงมาดึงมาหาพี่ ตายเลยพี่
สวย
พี่หลบนะพี่หลบโอ้ยเฮียยิงไปโดนกูอีกโอ้
วิ่งยาวเลยนะรออะไรอ่ะ
รอแอบไว้สัตว์
ตอนมันไม่อยู่นอกวงอ่ะวันนี้ผมเป็นไรไม่รู้ยิงคนไม่น็อกเลยว่ะแบบห้านัดบ้างมินิสี่ห้านัดบ้าง
เออจะลืมจะเปลี่ยนปืนไอ้เหี้ยไม่ได้เปลี่ยนอีกกู
ไม่น็อกสักทีผมยิงวันนี้มีแต่เจ็บเจ็บเจ็บ
First point for the red team!
หัวแดน ขวาเท่านี้ ระวังขวาเข้า
กลาง สวยตามมา
ดึงมาดึงมาหาพี่ ตายเลยพี่
สวย
พี่หลบนะพี่หลบโอ้ยเฮียยิงไปโดนกูอีกโอ้
วิ่งยาวเลยนะรออะไรอ่ะ
รอได้ไหม กันขวานะพี่กันซ้ายซ้ายอยู่หลังคอนตัว
ขวามาตัว
ขวาอยู่นะ
ก่อน
โอ้ยพี่โดน ซ้ายมาโดนนี่ไอ้วัดโดนนะ พี่ดึงอยู่ ดึงรออยู่
นิดนึง ไอซื้อ
หน้าพี่มา
เฮ้ยเข้าไปไรโอ้โหใจโล
อาจารย์ บอกเลยพี่ไปปรับปุ่มพีคมันไอ้สัส
พี่เคยเป็นนะเวลากดนิ้วยิงนิ้วซ้ายบนแล้วมันไปกับกดนิ้วมันเลื่อนอ่ะเรียบร้อยดิ
เออก็พี่ก็ไปเปลี่ยนเมื่อกี้ได้ไง โอ้โหโดนวิตาเลสอีก หน้าจอแม่งหลอนแดง อยู่ไหนตัว
ตัวผม
โอเค ระวังตัวเกิด
ผมวิ่งวน โอ้โหไม่รอด
ตัวเกิดตาย
ยึดไม้นะพี่
มาดิ ขวาพี่มา เฮ้ยตาย
ไป โอ้สี่เก้า ยิงใส่ตะโขบไม่โดนเลยวะ
เฮ้ย
ยิงแต่ออก
ทำไมเล็กจัง
เจ็บเก้าสองไป
สวย
เจ็บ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 มีอยู่แบบนี้ทั้งวัน
เจ็บ โอ้ยเจ็บเธอนี่ เอ้าทำไมกูยิงขึ้นหัวทำไม damage กูยี่แปดวะเนี่ยเดี๋ยว เกมอะไรนะฮัลโหลหล่อนจ้า
อุ้ยหกเจ็ด ทำ ตาย
I need a weapon.
ไม่โดน ตัวนี้หลังเข้า
Target down!
เจ็ดหัวแตก ห้าหก
Cover me!
พี่เกิดวิ่งขวาให้ ยื้อไว้ได้ปะ
ดีละโอ้เขารอดเหรอ
ไปวิ่งก่อนเลย
Reloading!
โอ้ย กลางพี่
นี่ตัวนี้ไม่สแนปเลยนี่หว่าวิ่งยาวเลยนี่หว่า ดูสไตล์กัน เดี๋ยวลากเข้า นี่
ขวาเจ็บ
Cover me!
เจ้าพี่แม่ต้องมีตัวเรียนซ้าย
มาตัว ใครมาแล้ว
ว่าแล้ว โถมหน้าเลยปะเอาดิ
เฮ้ยผมว่าเฮ้ย
มาแล้วมาเติมมาเติมเขามาเติมเขามาเติม ไม่โดน ขวามา
รอรอผมไม่ได้
พี่รอเลย โหเจ็บมากนะเจ็ดสี่
Clear! Cover me!
สวย จะมานำแล้ว
โหเข้ากลาง
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
โอ้ โหขวา
The red team is in the lead.
อ๋อ นี่อะไรจะสแนปแม่งเล่นยากที่ผ่านไม่ใช่แป้ง กูยิงไม่โดนสักเม็ดเดียว
Cover me!
ตัวนี้ง่าย รอพี่ได้พี่เกิด
โอ้โหไถ่มาเลย
ไป
ไป
แอนเตี้ย
ขวา
สองตัว
ซ้ายตัว
ซ้อนอยู่
ต่อไป
ซ้ายอยู่ไหน
รถไฟ โอ้โหสี่เก้า
วิ่งเข้ากลาง โอ้โหแม็กกูหมดเจ็บมากนะตรงนี้ ขวา
สองตัว
ที่โล
นี่ตัวนี้
โลมาก เจ็บมากตัวนี้ตัวนั้นให้หน่อยที่โลมาก
ตัวนี้เบียร์
อยู่ไหนวะ
กลาง โคตรเจ็บ ซ้ายมา
พอน ที่โล
Cover me!
โหแม่งวิ่งสวนมาพี่เฉย กลาง รอ ตัวอยู่ไหน
อยู่ซ้ายก่อน ก่อน
โอเค ตายตาย
<laughs> เฮ้ยโอ้รถไฟ ซ้ายซ้อนซ้ายแล้วซ้ายอีก
กลับ วิ่งกลับไปกลางตัวหนึ่งซ้ายสุดตัวหนึ่ง ไป
กลาง
ที่เดินอยู่
Cover me!
ซ้ายตัวกลางตัว
โอ้ยหัวแตกว่ะ ขวา ขวาเอง
ซ้าย
สวย
โคตรเจ็บเดียว
ตายตาย เธอเลยล่ะ
โอ้เจ็บมากร้อยสิบ ไหว <laughs> ดับจัด
กิโล อ้าวยังไม่ลงช้า
เออเลย
I need a weapon.
รอรอรอ ดึงได้ปะที่เกิดแล้วจะถึงแล้ว
อ่ะไอ้คุณบางเจ็บมาก
Reloading!
ที่ใด โอ้ยโอ้โหตัวไกล ไม่รู้ว่ามีหลังคนด้วย ระวังนะเขาเดินได้อีกสอง
มันดู
เกิดแล้ว
Cover me!
มาหนึ่ง
Great! You're about to win!
สวย
The red team doesn't have a lot of time left.
ยุกสุดอะผมอะ
เอ้าหอกโดนขวาอีกเจ็บมากก็ร้อยเก้า ขวาไม่ลบนะที่ไม่ได้ยิง
อุ้ย เป็นอะไรวะ
เอาห่อเก้าสามให้เราโดนนำแล้วว่าโทนี่
โดนพีกล่อพีกล่อตลอดเลย
ขวาขวา เจ็บมาก
มุมไหลเหรอพี่
ไม่ขวาข้างปูน
ซ้ายตัว เข้ากลางซ้ายอะ พี่โดนคอร์สป่ะนะ
ไม่ขวามา
ไปมาดิรอเวลาพี่เบียร์รอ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 
สวยเฮ้ยมันนี่เราน้ำเราน้ำเราน้ำ เราน้ำเราน้ำ
มุมแนบมุมแนบมุมแนบ
พี่เล่นมุมนั้นเลยพี่เล่นมุมนี้ ขวามาตัวนี้
ดันแล้วบอกนะ ขวาไม้ตัวไกล
เออขวากับมามาไม้
ซ้ายตัวเอาเล่นหนึ่งหนึ่ง
มาขวามา ก่อน ได้ได้พี่ได้
หน้าผมก็เจ็บ
เออ
เออ ดัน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 ตัวท้าย
ดันเลยถบเลยไม่แพ้ ขวา
เออ
ก็มาด
โอ้แอซีซิสต์ดูผมยิงไม่ตายอ่ะสิบอ่ะสิบสองอ่ะ